บรรยากาศของชาวไร่ชาวนาทางสวีเดนมาให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็สิคือช่วงหน้าไฮ่หน้านาบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ ฝนก็กำลังสิตกคือกันกับบ้านเฮาค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใบไม้ผลิเดือน 4 เดือน 5 คือบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็สิเป็นคือบ้านเฮาแน่ค่ะ แต่ว่าอากาศทางนี้สิเย็น หนาวเย็นกว่าแฮงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ สิยาพาเอาบรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะ ทั้งฝนสิตก ทั้งสิแดดมาให้เบิ่งค่ะ สิยาพาได้มาเที่ยวต่างอำเภอเนาะค่ะ มาเอาผักค่ะ สั่งผักน้องเขาไว้เนาะค่ะ อันนี้ชื่อว่าอำเภอ หรือสิเป็นตำบลก็ได้ เขาสิเอิ้นอำเภอหรือตำบลก็ได้เนาะค่ะเนาะ นุสบรู อำเภอหนึ่งค่ะ ใกล้ๆ อำเภอใกล้ๆ กันเนาะค่ะ ฝนกะกำลังมา ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ ขี้ฝ้าก็หลายๆ ช่วงนี้เพิ่นกะกำลังปลูก เตรียมปลูกก็มีค่ะ ค่ะ <coughs> เตรียมปลูกผัก เตรียมเฮ็ดไร่เฮ็ดนา คือจั่งทางบ้านเฮานี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ใกล้สิถึงบ้านสิยาพาแล้วเด้อค่ะ เลี้ยวเข้าบ้านสิยาพาแล้วเด้อค่ะ